กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กับสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้อง กินข้าว อาหารแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องข้าวหุงล่องหุงเอา ลาบหมู ซื้อหมูมาลาบแต่เมื่อคืนก็ตำบักหุ่งพี่น้อง กินข้าวเที่ยงบวกข้าวเช้า กับสบายดีวันหยุดเด้อพี่น้อง พอกินข้าวมันกับเขามาแต่ขายหวยพี่น้อง กำลังเตรียมจะกินข้าวพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้อง ข้าวกินข้าว
มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อ เขา เขาก็เป็นกระซ้ำ <laughs> ป่นปลา
ข้าวเช้าพี่น้อง
ป่นปลาทู ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง อาหารลายแบบนี้บ่อยนะ ของเหลือ
มีลาบหมูพี่น้อง
ใส่สนามตึงเลิงเลย
อืม
ที่ร้านงานผสมน้ำ
ลาบหมูน้ำพริก น้ำพริกแมงดา
ตำมะฮุง ตำมะกอก เขากับปูมาจากบ้านเนาะ
อืม
เบิ่งเอาหน่อยก่อน จาน ถ้าเช็ดอาหาร มันแล้วเนาะ ได้เงินได้คำเขาที่เขาทางอยู่ซื่อๆมาทางแก่นหน่อยพี่น้องพอได้เหนื่อยเนาะปิกนิกนะ
ยอดกฐินเนาะตำบักหุ่ง
แม่พักที่เมืองแซ่บเนาะ
บ่มัก
เนาะยอกกระถิน บ่มักสะอมบ่
มักยอดกฐิน ก็มักกฐินน้อย
นี่คือเจ้าคายเลย
ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้อง มือก็ล้างอยู่ดอกว่า
อืม หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง สิมาขายหวยก็แบบ พี่คนสวยเพิ่นแสดมาอยากได้ศูนย์สองกับศูนย์สี่ ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องยังบ่หลายดอก งวดนี้อั่น เฮาก็ยังบ่ได้ขาย บ่ได้ขายหลายพี่น้องขายพออั่น เรือบ่หลาย จังไดก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าที่เพิ่นอยากได้ศูนย์สองกับศูนย์สี่ พี่สาวอยู่ในฝั่งผู้สาวฝั่งไทยเลยพี่น้อง เพิ่นอุดหนุนมาตลอด ศูนย์สี่ นี่พี่น้องอ้ายเพิ่นละอย่างละสองสุดแม่คำก็มีอย่างละสองสุด พี่เพิ่นเอาเบิดรับเบิดเพิ่นว่า ขอบคุณขอบคุณพี่ละลายเด้อพี่เด้อขอให้เฮงรวยๆสุขภาพ ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ งวดงวดก่อนที่แม่คำสิกลับบ้านเพิ่นก็พลาดไปตัวเดียวพี่น้อง ท่านสั้นโอ้ยได้รับรางวัลใหญ่ งวดนี้ค่อยเป็นของพี่ ละลายทานกับ เอฟ ซี ทุกท่านนำเนาะพี่น้อง พาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องมักตัวใด สั่งจองเข้ามาได้พี่น้อง ที่แมงคำสิเอาให้เบิ่ง แต่ว่าพี่น้องมัก ทักทายได้จ้า ยามมื้อเช้าก็ พอค่ำออกไปขายสวยๆก็เข้ามาแล้วก็ตอนแลงก็ออกไปพี่น้อง ส่วนเฮาก็เฮ็ดงานประจำก็คือทำความสะอาดดูแลตึกค่ะแหละ ซอยกันเบิ่ง ยังบ่หลายพี่น้องอันนั้นสิเป็นหวยใบ หวยใบเราก็ขายใบละร้อยหวยสุดก็สุดละสองร้อยพี่น้อง สั่งจองเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เก้าเจ็ดเก้าหก เมาก็ได้เด้อพี่น้อง คันเมาอัน เรือบ่หลายพี่น้องเรืออยู่ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบ สี่ห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ห้าหกหกหกเจ็ด หกเจ็ดสองหกสามหกสี่เจ็ดห้า หกเจ็ด แปดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า ร้อยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เหลือร้อยยี่สิบสองสุดพี่น้อง หอยใบเด้ สอง สองสี่หกแปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ด หกสิบ หอยใบเรือหกสิบ เรือหกสิบใบพี่น้องหอยสุดร้อย สาวหก ร้อยยี่สิบหก ยี่หกสุด เอาละพี่น้องจังได้กระฝาก เอฟ ซี ทุกท่านอุดหนุนในเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนพี่น้องกลับสบายดีเด้อพี่น้อง ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ รางวัลที่หนึ่งพี่น้อง เป็นนั่นพยานสกันเด้อพี่น้อง ถ้าพี่มันถึงรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งจ้ะ